พาณิชย์จังหวัดร้อยเอ็ดจับคู่เจรจาค้าข้าวหอมมะลิมูลค่ากว่าพันล้านบาท ข้าวหอมมะลิของจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นพืชเศรษฐกิจหลักเป็นที่รู้จักกันทั่วโลก การจัดกิจกรรมครั้งนี้เพื่อเพิ่มมูลค่าการจำหน่ายข้าวหอมมะลิและผลิตภัณฑ์แปรรูปจากข้าวหอมมะลิของจังหวัดร้อยเอ็ดให้สูงขึ้น โดยเฉพาะที่ผลิตในพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้ ซึ่งเป็นสินค้าที่ได้รับตราสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ GI ควรค่าแก่การประชาสัมพันธ์ให้เป็นที่รู้จักทั้งในและต่างประเทศ จังหวัดร้อยเอ็ดจึงมอบหมายให้สำนักงานพาณิชย์จังหวัดร้อยเอ็ดจัดกิจกรรมเจรจาการค้าข้าวหอมมะลิและบันทึกข้อตกลงในงานข้าวหอมมะลิโลกครั้งที่ 21 ในวันที่ 27 มกราคม 2565 เวลา 16 นาฬิกา ณ บริเวณลานสาเกตนครสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ร้อยเอ็ด อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด นายภูสิทธิ์สมจิต ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธาน และสักขีพยานในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลง ภายใต้กิจกรรมเจรจาการค้าข้าวหอมมะลิ และบันทึกข้อตกลง ในงานเทศกาลข้าวหอมมะลิโลกครั้งที่ 21 เพื่อส่งเสริมการจำหน่ายข้าวหอมมะลิ และผลิตภัณฑ์แปรรูปจากข้าวหอมมะลิของจังหวัดร้อยเอ็ด รวมทั้งเป็นการเชื่อมโยงช่องทางการจำหน่ายทั้งในและต่างประเทศ อีกทั้งเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัด นายพงศักดิ์ วรพงศ์ พาณิชย์จังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวว่า สำนักงานพาณิชย์จังหวัดร้อยเอ็ดได้เชิญผู้ประกอบการค้าข้าวในประเทศ และผู้ส่งออกข้าวไปยังต่างประเทศกว่า 15 ราย เข้าร่วมกิจกรรม รวมทั้งจัดให้มีกิจกรรมเจรจาการค้าข้าวหอมมะลิ และบันทึกข้อตกลง Online Business Matching ผ่านระบบ Zoom Meeting ขึ้น เวลา 10 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา เพื่อให้เกษตรกรผู้ผลิตข้าวของจังหวัดร้อยเอ็ด รวมไปถึงโรงสีข้าวของจังหวัดร้อยเอ็ด
สำหรับสหกรณ์การเกษตรเมืองสุราษฎร์ธานีจำกัดครับและสหกรณ์การเกษตรเกษตรวิสัยจำกัด
ได้พบปะแลกเปลี่ยนเจรจาธุรกิจ ระหว่างผู้ประกอบการค้าข้าวในประเทศ ผู้ส่งออกข้าวไปต่างประเทศ ผู้ประกอบการธุรกิจโรงแรมร้านอาหาร ที่ไม่สามารถเดินทางมาเข้าร่วมงานในครั้งนี้ได้ การจัดงานในครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมเป็นสักขีพยานในการลงนาม
ผู้ซื้อและผู้ขายนะครับระหว่างสหกรณ์การเกษตรเมืองสุราษฎร์ธานีจำกัดนะครับผมขออนุญาตเรียนเชิญด้านบนเวทีครับผมและสหกรณ์การเกษตรเกษตรวิสัยจำกัดครับผมเรียนเชิญครับ
ประกอบด้วยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด หัวหน้าส่วนราชการ ผู้ประกอบการค้าข้าวในประเทศ และผู้ส่งออกข้าวไปต่างประเทศ ผู้แทนภาคเอกชน
และขออนุญาตนะครับผมสหกรณ์การเกษตรเมืองสุราษฎร์ธานีจำกัดนะครับ
แขกผู้มีเกียรติพร้อมด้วยผู้ประกอบการชมรมโรงสีข้าวจังหวัดร้อยเอ็ด
นี่คือผู้ซื้อนะครับผมแ
กลุ่มเกษตรกรผู้ผลิตข้าวของจังหวัดร้อยเอ็ดเข้าร่วมกิจกรรม
สหกรณ์การเกษตรเกษตรวิสัยจำกัดครับเรียนเชิญครับ
ซึ่งมีจำนวนทั้งสิ้น 20 ราย
โดยมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็ท่านพาณิชย์จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับร่วมเป็นสักขีพยานครับเรียนเชิญครับ
รวมมูลค่าการซื้อขายข้าวและผลิตภัณฑ์จากข้าวหอมมะลิกว่าพันล้านบาท โดยมูลค่านี้ยังไม่รวมการเจรจาการค้าข้าวหอมมะลิ และบันทึกข้อตกลง Online Business Matching ผ่านระบบ Zoom Meeting
วันนี้ก็มีประมาณ 20 คู่นะครับ วันนี้ก็เราก็เชิญทางผู้ค้าทั่วประเทศนะครับ มาร่วมเจรจานะครับเนี่ยคร่าวๆตอนนี้ก็ประมาณ 20 คู่ ก็ถือว่าเป็นมูลค่าค่อนข้างจะสูงอยู่นะครับเมื่อเทียบกับในภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้นะครับ ก็ถือว่า ประสบผลสำเร็จในเรื่องของการจัดงานในครั้งนี้